นางชินีนาถยังช่วย พัฒนาการอำเภอท่าศาลา พร้อมด้วยนางสาววราภรณ์ เพ็ชรดำ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ลงพื้นที่เยี่ยมชมและให้กำลังใจ แก่ผู้เข้าอบรมตามโครงการฝึกทักษะปักเลื่อม ลูกปัดประดับ และตกแต่งผ้าคลุมผมสตรีมุสลิมให้แก่กลุ่มสตรีตำบลโพธิ์ทอง โดยนางมูนีรา เจ๊ะเลาะอาสาพัฒนาชุมชนตำบลโพธิ์ทองร่วมกับกลุ่มสมาชิกสตรี ได้พัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรีตำบลโพธิ์ทอง ผู้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการออกแบบลวดลายการเลือกวัสดุที่เหมาะสมไปจนถึงการปักเลื่อมและลูกปัดลงบนผ้าคลุมอย่างละเอียดอ่อน ในการนี้นางสาววราภรณ์ เพ็ชรดำ พัฒนากรประจำตำบลโพธิ์ทอง แนะนำให้ขยายผลกิจกรรมในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพสตรีการผลิตผ้าฮีญาบ ผ้ามัดย้อมและบาติก เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและรายได้แก่สมาชิกกลุ่มต่อไป